สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้อยู่กับผมอังคารสมโรวันนี้จะมาแนะนำกล้องที่น่าเล่นนะฮะในราคาไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะฮะก็มี ห้า ตัวนะที่หยิบมาแนะนำวันนี้นะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับมีตัวไหนกันบ้างก็ประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งนะครับ Canon อี โอ เอส แปดร้อย ดี นะเป็นกล้องตัวนี้นะครับ หน้าตานะครับก็เป็นทรง ดี เอส แอล อาร์ นะครับความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านพิกเซลนะครับบนชิปประมวลผล Digic เซเว่น นะฮะก็หน้าจอสามารถ flip ออกมาเซลฟี่ได้นะครับแบบนี้นะครับเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่ราคาไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่คุ้มที่สุดแล้วตอนนี้นะครับด้วยฟังก์ชันนะครับเซนเซอร์ขนาด เอ พี เอส ซี นะครับความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านนะฮะ auto focus สี่สิบห้า จุดนะครับหน้าจอสามารถ touch screen ได้ มีช่องเสียบไมค์นะฮะ มีแฟลชในตัว อ่า มีโหมดแบบ เอ พี เอส เอ็ม นะฮะ เป็นโหมดที่กล้องทุกตัวควรจะมีนะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับนะครับที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม ไอ เอส โอ ปุ่มเปลี่ยนจุดโฟกัสอะไรอย่างนี้ครับ ปุ่ม Dice Mode นะครับ Dial Set ค่านะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่ม control เยอะมากนะครับ ตามสไตล์กล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ซึ่งเป็นกล้องที่เหมาะนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าสำหรับใครที่ต้องการกล้องราคาไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ มีงบประมาณเท่านี้นะครับ ก็จะแนะนำเป็น ดี เอส แอล อาร์ Canon แปดร้อย ดี นะครับ โอเค ก็ตัวแรกผ่านไปนะครับ Canon อี โอ เอส แปดร้อย ดี นะครับ ตัวที่สองนะครับ เป็นตัว Fujifilm เอ็กซ์ เอ เซเว่น นะฮะหรือว่า Fuji เอ็กซ์ เอ เจ็ด นะครับอ่ะตัวนี้เหมือนกันนะครับ เป็นกล้อง mirrorless นะครับ หน้าจอสามารถ flip ออกมาได้อย่างนี้ flip ได้แบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีช่องเสียบหูฟังนะครับ มีช่องเสียบหูฟังแล้วก็เสียบไมค์นะครับ แต่ว่าหูฟังมันต้องเป็นตัว ยู เอส บี Type C นะครับ แปลงเป็นแจ็ค สามจุดห้า หรือว่าเป็นแจ็คหูฟังทีนึงนะครับ แต่ต่อได้นะฮะมีปุ่มเปลี่ยนโหมดตรงนี้นะครับ มี Dial สองที่นะครับ ปรับ Speed Shutter แล้วก็รูรับแสงนะครับมีจอยสติ๊กนะครับ เอาไว้เลื่อนจุดโฟกัสนะครับ มีปุ่ม Display ปุ่มเมนูครับ เลนส์ที่ติดมาเป็นเลนส์ สิบห้า สี่สิบห้า นะครับ สเปคคร่าวๆนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ สามารถอัดวิดีโอได้ที่ โฟร์ เค นะฮะ ยี่สิบห้า เฟรม หรือว่า สามสิบ เฟรมมีแฟลชในตัวนะครับ หน้าจอทัชสกรีนมีโหมดหน้าเนียน ห้า ระดับ มีโหมด auto ปรับหน้าชัดหลังเบลอ มีโหมด auto ปรับแสง มีโหมด auto ถ่ายกลางคืนนะครับ อ่าเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการกล้องที่ราคาไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เป็นกล้องตัวใหม่ล่าสุดนะฮะที่น่าเล่นอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับเป็น Fuji เอ็กซ์ เอ เซเว่น นะฮะ ความละเอียดก็ ยี่สิบสี่ ล้านอย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะ มีช่องเสียบไมค์ มีช่องเสียบหูฟังนะครับ ครบนะครับตัวต่อไปนะครับเป็น Sony เอ หกพันสาม นะฮะ Sony เอ หกพันสาม นะครับ ตัวนี้นะครับมาบนความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ Auto Focus สาม ร้อยยี่สิบห้า จุด สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ โฟร์ เค ยี่สิบห้า เฟรมนะครับถ่ายภาพต่อเนื่องได้ที่ เก้า เฟรมต่อวินะครับ Sony หกพันสามร้อย นะครับแบตเตอรี่นะครับใช้ เอฟ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะฮะอ่าก็มี dial สองที่นะครับมีตรงนี้นะครับที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับอ่ามีปุ่ม lock on เอ่อล็อกโฟกัสล็อกแสงนะครับเมนูแฟลชนะฮะถ่ายภาพต่อเนื่อง Disc Mode ไอ เอส โอ อะไรอย่างเงี้ยปรับได้หมดเลยนะฮะและที่สำคัญมีช่องเสียบไมโครโฟนนะครับมีช่องเสียบไมค์แต่ว่าหน้าจอจะ flip ขึ้นไม่ได้นะครับหน้าจอจะได้ประมาณนี้ฮะอาจจะ flip แบบกลับไปเหมือนตัว เอ หกพันสี่ร้อย ไม่ได้ครับถ้า เอ หกพันสี่ร้อย มันจะเกินงบฮะอ่าก็ เอ หกพันสามร้อย นะครับเป็นตัวตัวที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแต่ว่าบางทีมันจัดโปรโมชั่นเหลือประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นสามพัน ประมาณนี้นะครับอ่าก็หยิบมาให้ดูกันนะครับสำหรับเจ้า Sony นะครับ เอ หกพันสามร้อย นะครับซึ่งเป็นกล้องที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับราคาก็ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับอ่าสำหรับใครที่มีงบประมาณนะครับก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับกล้องที่ราคาไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับในปี สองพันยี่สิบ ปีนี้นะครับที่ยังน่าเล่นนะครับแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับตัวต่อไปนะครับเป็น Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ นะฮะตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับขาดไม่ได้จริงๆนะครับเป็นกล้อง mirrorless นะครับที่ตัวเล็กเบานะครับหน้าจอ flip ได้นะครับมีช่องเสียบไมค์นะฮะอ่าเลนส์เป็น สิบห้า สี่สิบห้า นะครับความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ auto focus อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดนะครับหน้าจอสามารถ touch screen flip selfie มีปุ่มปรับต่างๆนะครับครบครันนะฮะอ่ามีแฟลชในตัวนะครับมีช่องมองภาพนะฮะก็แบตเตอรี่นะครับจะแบตเตอรี่จะเป็นข้อเสียของเขานะคือว่ามันถ่ายได้ที่ สองร้อย กว่าภาพนะฮะอ่าถ้าใครใช้ถ่ายท่องเที่ยวเนี่ยก็จะต้องเพิ่มแบตให้มันอีกสักก้อนหนึ่งครับซื้อเป็นตัวสำรองไว้นะครับอ่าสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับใช้เลนส์ตัวใหญ่ของ Canon ได้ทุกตัวนะครับแต่ว่าต้องมีอะแดปเตอร์นะอ่าประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะเป็นกล้อง mirrorless ความละเอียด ยี่สิบสี่ ล้านนะครับมีช่องเสียบไมค์ครบนะครับอ่าเหมาะกับทำ vlog ถ่ายภาพทั่วไปท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ครับสำหรับราคาเบาๆนะครับประมาณนี้ตัวนี้เป็นตัว Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ นะครับอ่าเป็นกล้องที่น่าเล่นและก็ราคาไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอ่าบางทีมีโปรโมชั่นก็เหลือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน อะไรอย่างนี้ครับตัวนี้นะ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Olympus โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม เท็น Mark สาม นะฮะตัวนี้เป็นแบบกล้องแบบเซ็นเซอร์เล็กนะครับ Micro Four Thirds นะครับแต่ว่ามีการสั่นที่ตัวเซ็นเซอร์ ห้า แกนนะฮะช่วยลดการสั่นไหวได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับสามารถถ่ายวิดีโอที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับตัวนี้ก็ โฟร์ เค ได้เยอะกว่าเพื่อนนะ สามสิบ เฟรมนะครับ auto focus หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดนะครับหน้าจอ touch screen นะครับมีช่องมองภาพแต่ว่าตัวนี้ไม่มีช่องเสียบไมค์นะฮะเหมาะกับการถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอแบบแบบไม่ไม่ต้องการไมค์อ่ะเป็นแบบถ่าย footage มาอะไรอย่างนี้ครับตัวนี้ก็จะเหมาะนะครับแต่ที่สำคัญนะครับการสั่นมันดีมากนะครับแล้วก็ครบครันไปด้วยโหมด auto นะครับที่ยัดเข้ามาในตัวกล้องนะครับค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าเป็นโหมดถ่ายวิวโหมดถ่ายไฟรถโหมดถ่าย landscape โหมดถ่ายกลางคืนโหมดถ่ายอะไรเยอะแยะนะครับโหมดถ่ายหน้าเนียนโหมดถ่ายคนโหมดอะไรเงี้ยทั้งหมดจะเป็น auto นะครับเหมาะกับมือใหม่นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ใช่มือใหม่ หรือว่าใช้กล้องเป็นอยู่แล้วนะครับก็สามารถปรับไปเป็นโหมด manual หรือว่าโหมด M โหมด A โหมด P ได้โหมด S ได้นะครับก็ค่อนข้างครบเครื่องนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับถึงว่าความละเอียดจะที่ สิบหก ล้านนะแต่ว่า สิบหก ล้านมันก็เพียงพอกับการถ่ายภาพโพสต์ Facebook ลง Instagram อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็หน้าตามันค่อนข้างหล่อเหลานะฮะก็ประมาณนี้นะครับเข้ามาแนะนำกันนะฮะสำหรับกล้องที่ราคาไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับอ่ะตัวนี้ลืมบอกนะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะมีโปรโมชั่นนะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับอ่ะลองเลือกกันดูนะครับลองดูช่วงที่ลดราคาเยอะๆหน่อยครับตัวนี้ก็ลดราคาส่วนใหญ่ก็ลดเหลือประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะตัวนี้ถ้ามีโปรโมชั่นนะครับแล้วก็โปรโมชั่นเยอะด้วยนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนะนำกล้องนะครับอ่าสำหรับใครที่รับชมมาจนจบนะครับก็ลองไปพิจารณาดูได้นะครับสำหรับกล้องราคาไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับอ่ะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ